เอ้า โล what's up guys อยู่กับผม TX Bonball นะครับวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship วันนี้เราอยู่กับ RF STORM ราคา 80 ล้านดอลลาร์ น้องๆ อยากให้พี่เล่น CV พี่มาเล่นให้ดู 1 แมตช์ <laughs> จะไปรอดไม่รอดมาดูกันนะครับ โอเค หลังจากไม่เล่น CV มันนานมากแล้วนะครับ ในคอมแล้วก็ในมือถือนะ ปัจจุบันนะครับสายฟรีต้องบอกเลยว่าสายฟรีอยู่ยากมากในเกมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาแนะนำเซตสายฟรีที่เล่นประจำแล้วกัน แต่ก่อนถึงปัจจุบันก็ยังเล่นเซตนี้อยู่นะฮะ ก็คือ DF17 เป็นจรวดไว้เคลียร์นะครับ ไม่ต้องเคลียร์เครื่องบินเลยนะ เพราะว่าโอกาสเปิดของเราไม่ได้มีโอกาสได้เคลียร์เครื่องบินอยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นต้องรีบเคลียร์เรือฝั่งตรงข้ามไม่ได้1ลำเพราะเราเป็น CV นะครับ ปืนยิงลูกระเบิดเป็น RUR เพราะว่าเป็นสายฟรีนะ ปืนนี้แม่นแล้วก็ยิงใต้น้ำได้ ติดคีน้อยแต่ยิงโดนแน่นอน ราฟาเอลเป็นเครื่องบินฟรีที่ดีอย่างหนึ่งครับ มันมีตอร์ปิโด 2 แล้วก็มันไม่ต้องใช้ทองซื้อนะฮะ B-21 เป็น bomber ที่เลือดเยอะ เลือดเยอะและเร็วในบรรดาสายฟรีนะ เลือดเยอะและเร็ว แต่ข้อเสียคือถ้าทิ้งไม่โดนหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทิ้งไปแล้วระเบิดก่อน damage จะไม่ขึ้นนะฮะ F-22 Raptor ดุดันไม่เกรงใจใคร อย่างที่รู้ครับ เป็นเครื่องบินยุค 6 ใช่ไหม หรือว่ายุค 5 วะ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ Comanche นะฮะ ลำนี้มีตอร์ปิโดเท่ากับว่าเราจะมีตอร์ปิโดทั้งราฟาเอลแล้วก็ Comanche นะฮะ แล้วก็ RUR สำหรับเคลียร์ใต้น้ำ จริงๆจะเอา H20 มาแต่ขอเล่น B1 ก่อน B21 ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเล่นให้เพื่อนๆดู ส่วน autogun ผมติดเป็นกิฟก้ากิฟก้าทำไมถึงติดเป็นกิฟก้า เราจะรีด damage ให้เยอะที่สุดครับ แต่ถ้าติดเป็น Rapid ก็ได้นะฮะ อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เราไปดูในเกมกันว่ามันจะโหดเหี้ยมแค่ไหนสำหรับเซตสายฟรีไปรอดไม่รอดเดี๋ยวเราไปกับ GK นะฮะ ไปดู gameplay ครับ ดูสักแมตช์2แมตช์แล้วดูกันว่าคุ้มไหมที่จะเล่นสายฟรี หรือเราจะเอา 04 ไปเลยทีเดียว ไปครับ ฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์แล้วก็ Super Thanks Super Sticker ด้วยนะฮะ เฮ้ยผม CV นี่หว่าไปเปิดเล่นยังไงวะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย ขอโทษนะ เครื่องบินบินเร็วสุดได้800 <laughs> บินเร็วสุดได้แค่นี้อ่ะ เปิดแล้วเปิดแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยแหลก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 อะไรขนาดนี้ ไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวมาตัวเอจิต เอจิตเอจิต เงี้ยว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  ผมเพิ่งทำ damage ได้180,000เองอะ คือ เหมือนจะลืมซื้อพลุมาว่ะ โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วไอ้ห่าเอ้ยยิงกูไม่หยุดเลย โอ้ยเหลือเอจิตด้วยไม่มีใครยิงเอจิตด้วยเมื่อกี้ เวรกรรม ผมไม่ได้เข้าเลยดิ มาเนี่ย ยิง missile ข้ามเขามาเว้ย เปิดแจ้งเตือนจรวดเยอะแม่งมองไม่รู้เรื่องจรวดใครยิงมาหาเราเนี่ย อ้าว Enterprise สงสัยจะเลย สงสัยจะบังคับเพลิน สงสัยจะครับเพลินอ่ะ Enterprise ไม่ยอมใส่เบรก <laughs> ไม่ยอมใส่เบรก เหมือนผมพุเครื่องบินหมดว่ะผมลืมซื้อแน่เลย เอจิตอยู่ขวา ผมจัดการเอจิตอยู่นี่นี่เอง จริงๆด้วยมิไอ้นี่หมดผูหมดห่าเอ้ย <laughs> มันเป็นคอนเทนต์ บินไม่จุดพลุมันเกินไปแล้ว คอนเทนต์เกิน เฟสเอาไงฟรีเฟส นี่กำลังออกไปช่วยอยู่นะ งานเข้า เสือกเดินเรือเยอะเกินไป ฮัลโหลยายนง เฮ้ยจัดการเอจิตหน่อยจิตโผล่แล้ว เอจิตหิวเอจิตหิวเอจิตหิว เอจิตหิว เอจิตไม่น่าหิวเลยนะตายเลยเป็นไง จะไปไหนไม่ต้องถอยแล้วเอจิต ไปเดี๋ยวจบเอจิก่อน จบยังจบยัง จบยังคอนเทนต์นี่หว่า <laughs> คอนเทนต์ไม่มีผู้ คอนเทนต์ไม่มีผู้เฉยเลยอ่ะ <laughs> เป็นคนเป็นล้านอ่ะ ลืมกดอ่ะ ผมนี่บินต่ำเลยฮะ CV อยู่ไหนวะซ้ายขวาวะ ขวาไม่ใช่ CV ว่ะ ซ้าย CV เอ้ย CV ว่องว่อง วองมาดิวอง เอ้ากูไปชน <laughs> กูไปชนทำไม ไอ้ห่าวอง เฮ้ยซับพี่หน่อยซับพี่หน่อย ขวาเข้าเป็นล้านใช้คำว่าเป็นล้าน ขอนั้นพุด้วย ทุกคนหันมาหาพี่หมดเลยเพราะแต่มันยังไม่เจอพี่นะ เฮ้ยทำไมไม่เจอพี่วะเฟี้ยวดีทั้งอย่างเงี้ย เออเจอ Storm stealth ไป เดี๋ยวเจอระเบิด stealth เดี๋ยวเจอ bomber stealth มึงจดพูดทำไม จะแตกนะ bomber ไอ้ห่าเรือกลับมานะ เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ โดนเจอตัวแล้วว่า แตกไซหนู เอ้า bomber ฉัน ด้วยรักและห่วงใยจากฮานามิ โหเรือดำน้ำ โทษทีนะพอดีพี่มีตอร์ปิโด แล้วก็ฮอพี่ก็มีตอร์ปิโด <laughs> แล้วปืนพี่ก็ยิงใต้น้ำได้ เฮ้ยมันหลบตอร์ปิโดพี่ได้ว่ะ นี่ตอร์ปิโดลูกสุดท้ายพี่จะเก็บมันให้ เบ๊ะ ไม่ได้ฆ่าสักลำ โอ้โหด่านนี้ไม่เคยได้อยู่สบายๆหรอก แล้วมันมี CV อ่ะ อ๋อมี076โอ้โหจอดตรงนี้ด้วยบอกเลย ทำไม bomber มันมีไอ้นี่แค่3อันวะ มีสัก6 7 8 9อัน เออไง มันก็ต้องเป็นแบบนั้นปะวะ เนี่ยยิงอย่างเงี้ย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  ยิงใส่หน้าแม่ง ก็เฉพาะเรือดิแบบ โหเนี่ย <laughs> เอ้ย นี่เคยเห็น CV บุกปะครับนี่ CV ไม่เคยกดหยุดกับที่เลย <laughs> เดินหน้าอย่างเดียวบอกเลย <laughs> ของมันต้องมีนี่ข้างหน้าพี่นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเหมือนเตรียมตัวตาย เฮ้ยติดเขา โอ้3ลำ ไอ้ตึก ไอ้ตึกนรกเอ้ย โหเสียงปืนกลคอมเมอร์เช่แม่งโคตรโคตรมันเลยว่ะ ดูนี่แม่ง ใครวะ อ๋อ player ทำไม player ได้เป็นฮีโร่ อ๋อ <laughs> ไอเฟส <laughs> ชื่อไอเฟสตำแหน่งฮีโร่ไปอยู่บนหัวเขา ไม่เต็มแต่ยังไม่รับเพิ่ม เพราะว่าเดี๋ยวเกมยาว มันต้องไป 44 ไง เออ เคยแบบรอมาแล้ว3 ชั่วโมง ทำตั้งแต่2 ทุ่มเที่ยงคืนยังไม่ได้เลย เนี่ย มา3ยังไม่ได้เลยเนี่ย <laughs>